สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้น นำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่สนิทไหม เขาคนนั้นนะคะนำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่สนิทไหมนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีลัคนาหรือว่าราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง เป็นการดูโดยรวมนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรกระต่าย ราศีตุล นักษัตรขาน ราศีมังกร นักษัตรจอ นักษัตรละกา นักษัตรมะเสง นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรฉลู นักษัตรชวด นักษัตรมะแม นักษัตรกุล นักษัตรมะเมีย ค่ะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะ คนที่คุณนึกถึงในตอนนี้นะนำเรื่องของคุณไปปรึกษา คนที่สนิทไหมนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ ที่ ที่นำเรื่องของใครไปปรึกษา ที่นำเรื่องของคนที่คุณนึกถึงนะคะ ไปปรึกษาคนที่คุณสนิทนะคะ หรือเปล่านะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ The Tower Page of Wands สามถ้วยนะคะ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ เขาคนนี้นะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะ เขานำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่เขาสนิทไหมนะคะ มี The Tower ขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างกระทันหันนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ แล้วเขาคนนี้นะ อาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็มี passion กับคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ ในบางท่านนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดหรือไม่โฟกัสต้องขออภัยนะคะ เขาคนนี้แอบส่องแอบมองมี passion กับคุณนะคะ แล้วเขานะคะ อาจจะส่องคุณนานแล้วก็ได้นะคะ Nine of Pentacles นะคะ อาจจะส่องมาเป็นรายเดือนรายปีแล้วก็ได้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกกับคุณนะคะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณดูดี คุณมีออร่านะคะ แล้วก็ดูดีในสายตาของเขา คุณรักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเขามากๆนะคะในช่วงเวลานี้ และเขาก็มีการปรึกษานะคะ มีการนำเรื่องของคุณนะคะ ตามหัวข้อของเรานะคะ มีการนำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยนะคะ มีการพูดคุย เหมือนเขาได้นำเรื่องของคุณนะคะ ไปพูดคุยกับคนที่เขาสนิทด้วยนะคะ อยู่ในวงสังคมของเขานะคะ มีการอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นี่ค่ะมีหลายคนเลยนะคะ คืออยู่ในกลุ่มสังคมของเขานะคะ ตามหัวข้อของเรานะคะว่าเขานำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่เขาสนิทหรือว่าเพื่อนของเขานะคะ สำรับแรกเราได้คำตอบแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าแล้วเขานำเรื่องของคุณเนี่ยไปปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยว่าอย่างไรนะคะ เขานำเรื่องของคุณไปปรึกษาว่าอย่างไรนะคะ The Tower Two of Cups สี่ถ้วย เก้าดาบ The Fool ไพ่เล่ามาว่านะคะ เขานำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยนะคะว่า ช่วงเวลานี้นะคะที่คุณและเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ หรือว่าห่างเหินกันไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเหงา เขาคิดมากนะคะ เหมือนว่าตัวของเขาเองนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เหมือนเป็น เหมือนเป็น The Tower เหมือนเป็น The Tower นะคะ เหมือนว่าเขารู้ตัวนะคะว่าช่วงเวลาที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณนะคะ เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหงานะคะ เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เขารู้ตัวนะคะว่าเมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เขารู้สึกเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาไปนะคะ ในส่วนนี้ทำให้เขารู้สึกได้ว่าการที่เขาไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ มีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ เขาได้คุยกับ คนที่สนิทกับเขาหรือเพื่อนของเขานะคะว่า เขารู้สึกดีๆกับคุณ เขารู้สึกรักคุณ คุณเป็นคนพิเศษที่เขามีความรู้สึก หัวใจเต้นแรงนะคะ เมื่อได้เห็นคุณ เมื่อได้พบคุณ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขามีความรู้สึกผูกพันกันอย่างบอกไม่ถูกนะคะ คุณเป็นคนพิเศษของเขาที่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน และเขาก็อยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีนี้ให้กับคุณ หรือถ้าคุณและเขามีประเด็นกัน เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ และเขาก็ปรึกษากับเพื่อนของเขาว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะเป็น The Fool นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ค่ะมาดูนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ เกี่ยวกับการที่เขาไปปรึกษาเพื่อนของเขาเกี่ยวกับคุณนะคะ Nine of Pentacles แปดไม้ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ Six of Cups สี่ไม้ เขารู้สึกว่าเขาอาจจะบอกเพื่อนของเขานะคะว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขารู้สึกมั่นใจนะคะในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ และเขาก็อยากจะใส่ความพยายามนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกได้ถึงความผูกพันระหว่างเขากับคุณนะคะ มีความรู้สึกถูกชะตา เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน มีความรู้สึกผูกพันนะคะ แล้วก็เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจนะ เมื่อได้อยู่ใกล้คุณหรือว่าเมื่อได้เห็นคุณ คุณมอบความอบอุ่นใจให้กับเขาเหมือนเป็นพื้นที่เซฟโซน เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ เมื่อเขาได้รู้จักคุณ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ หรือว่ามีความมั่นคงกับคุณนะคะ คือถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้ในอนาคตเลยนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ แล้วก็ได้ปรึกษาเพื่อนของเขาไปนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ไม่เข้าใจกัน สติสัมปชัญญะ ระเบียบวินัย วิตกกังวล เด็กดี เผยแพร่ ไพ่บอกว่าเขาคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ สื่อโฆษณาออนไลน์ได้ หรือว่างานอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านได้ หรืองานโฆษณาต่างๆได้ หรือว่าเป็นนักร้องพิธีกรนะคะ หรือว่าทำงานออกสื่อต่างๆได้นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถฉลาดมีสติปัญญาดีนะคะ พูดแล้วเป็นวาจาเป็นทรัพย์นะคะ เป็นนักร้องได้พิธีกรได้นักแสดงได้นะคะ ใช้คำพูดในการทำงานในการเจรจาในการพูดออกสื่อต่างๆได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัย หรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้ ตำรวจทหารข้าราชการได้นะคะ เขารู้สึกวิตกกังวลนะคะ เมื่อเขาได้แอบส่องแอบมองคุณ เพราะว่าเขาก็มีความกลัวว่ามีคนมาจีบคุณไหมนะคะ มีใครอยากจะเข้าหาคุณหรือว่าคุณคบใครอยู่หรือเปล่านะคะ คือมีความคิดมากคิดเยอะแล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มีความร่าเริงสดใส หรือว่าเขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ เขาอยากจะเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ หรือว่ามาปรับความเข้าใจกับคุณ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ประโยชน์ส่วนรวม รายได้เสริม คุณนาย สมดุลเวลา สังกระจาย สมบูรณ์ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นจิตอาสาได้นะคะ เป็นจิตอาสามูลนิธิต่างๆ หรือว่าทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ มีรายได้เสริมและมีรายได้หลักนะคะ อาจจะมีความสามารถพิเศษนะคะ คือการเล่นดนตรีได้นะคะ มีอารมณ์สุนทรีนะคะ เขาคนนี้เป็นคนขยันทำงานนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สมดุลเวลาการทำงานได้ดีหรือตรงต่อเวลานะคะ เขาเป็นคนที่มี เป็นคนที่จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือได้นะคะ เป็นคนที่มีทรัพย์มากมายได้นะคะ มีการคล่องตัวในการใช้จ่าย เขาคนนี้ค่ะเป็นสังกัจจายนะคะ คือเป็นคนที่มีทรัพย์มาก มีฐานะที่ร่ำรวยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ มีความสุขยิ้มอยู่ตลอดเวลาก็ได้ หรือว่า อ่า เป็นคนที่ยิ้มเก่งก็ได้นะคะ สมบูรณ์ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่าอยากจะแต่งงานร่วมกับคุณเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ค่ะมาดูนะคะว่า ความรู้สึกในใจของเขานะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ Soulmate Relax your ex Very soon ความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาเจอกันไม่ใช่เพราะเรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าหากคุณมีเรื่องไม่สบายใจ หรือว่าคุณเคยประสบปัญหากับความรักในอดีตครั้งก่อน เขาอยากจะให้คุณลบพลังงานเหล่านั้นนะคะ ลบเลือนพลังงานเหล่านั้นว่า เอ่อ คุณจะไม่ได้รับพลังงานแบบนั้นอีกนะ หมายถึงว่าขอให้คุณเคลียร์พลังงานของตัวเองนะคะ ปลดปล่อยพลังงานตัวเอง อะไรที่เป็นแง่ลบก็ขอให้ละทิ้งไว้ ปล่อยวางไว้นะคะ ไม่ ไม่ต้องนำเก็บมาคิดนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ที่มีพลังงานดีๆนะคะ เป็นความรักที่จริงใจ จะไม่เหมือนความรักครั้งก่อนที่คุณเคยประสบพบเจอมา หากคุณเคยอกหักเสียใจมาด้านความรักนะคะ เขาจะบอกคุณว่าเขาจะไม่เป็นอย่างคน อย่างคนที่คุณเคยคบหานะคะ เพราะว่าเขาคือคู่ของคุณนะคะ แล้ว very soon ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอให้คุณนะคะ ขอให้คุณนะเตรียมอกเตรียมใจเอาไว้นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ